อีกข่าวหนึ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยรอบนี้นะครับก็เป็นเรื่องของมอ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับได้จับมืออินโนบิกเอเซียในเครือปตทนั่นเองนะครับลงนาม เอ็ม โอ ยู พัฒนานวัตกรรมในด้านสุขภาพแล้วก็การแพทย์ครับ วันนี้เองนะครับวันศุกร์ที่ แปด เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ร่วมกับบริษัทอินโนบิกเอเซียนะครับจำกัดซึ่งเป็นบริษัทในเครือปตท.ลงนามบันทึกความเข้าใจในการดำเนินงานด้านการพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ณอาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์สิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมอ.และดร.บุรณินทร์รัตนสมบัติประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและประธานกรรมการบริษัทอินโดบิกเอเซียจำกัดเป็นผู้ลงนามนะครับ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์มอ.นายอภินันท์ศรีสมานุวัฒน์กรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา และภาคใต้ชายแดนผู้บริหารนักวิจัยและเจ้าหน้าที่จากบริษัทมาร่วมเป็นสักขีพยานกันครับ สำหรับการลงนามในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ตลอดจนการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และบริษัทอินโนบิกเอเซียจำกัดออกสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์เพื่อสนับสนุนการเติบโตอย่างยั่งยืนทางเศรษฐกิจและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนหน่วยงานสังคมและประเทศ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์สิริรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมอ.กล่าวว่าเนื่องจากบริษัทอินโนบิกเอเซียจำกัดเล็งเห็นความสำคัญด้านการพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ และทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั้นก็มีศักยภาพและความพร้อมทั้งในด้านวิชาการโดยนักวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะแพทย์แผนไทยคณะสัตวศาสตร์และในด้านสถานที่คือโรงพยาบาลสงขลานครินทร์รวมถึงปัจจุบันยังได้มีการจัดตั้งสำนักงานจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์อีกด้วย โดยความร่วมมือในครั้งนี้มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์นวัตกรรมทางด้านสุขภาพและการแพทย์ สู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์การวิเคราะห์และทดสอบการใช้งานจริงรวมถึงมาตรฐานต่างๆต่อยอดผลิตภัณฑ์โดยใช้องค์ความรู้และงานวิจัยของมอ.เพื่อสร้างให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการต่อยอดผ่านกลไกการสนับสนุนของอุทยานวิทยาศาสตร์ ซึ่งอุทยานวิทยาศาสตร์มีภารกิจหลักในการสนับสนุนการวิจัยและพัฒนา รวมทั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ โดยมีเป้าหมายที่จะใช้นวัตกรรมเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านสุขภาพและการแพทย์ในระดับภูมิภาค ซึ่งสอดคล้องกับ Andaman Wellness Corridor หรือ เอ ดับเบิลยู ซี ในส่วนของดร.บุรณินทร์รัตนสมบัติ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐาน บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน และประธานกรรมการบริษัท อินโนบิก เอเชีย จำกัดเปิดเผยว่า บริษัท อินโนบิก เอเชีย จำกัด การลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาและสร้างผลงานนวัตกรรม ระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งมีความพร้อมในการสนับสนุนผลงานวิจัยที่มีศักยภาพ เพื่อนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ท้ายที่สุดนี้มีเสียงสัมภาษณ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคใต้ แล้วก็ประธานกรรมการบริษัท อินโนบิก เอเชีย จำกัดอีกด้วยครับ
ความร่วมมือกับอินโนเอเชียก็ถือว่าเป็นเป็นอีกอีกอีกผลงานหนึ่งที่เรามีความร่วมมือระหว่างบริษัทขนาดใหญ่เราต้องถือว่าการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยให้มันเห็นภาพรวดเร็วทันทีและเป็น Impact เนี่ยต้องต้องมีบริษัทขนาดใหญ่มาร่วมด้วยและบริษัทอินโนเอเชียถือว่าเป็นบริษัทลูกของปตท.นะครับแล้วก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นกลไกที่สำคัญด้วยด้วยนโยบายหรือทิศทางของอินโดเอเชียเองเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาด้านสุขภาพอนามัยซึ่งก็สอดคล้องกับทิศทางของประเทศของของโลกด้วยในขณะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาลัยที่ถือว่ามีผลงานวิจัยมีผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและการแพทย์ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วพวกเราคงทราบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการจับมือในครั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นการจับมือที่เขาเรียกว่าฝั่ง supply ก็คือฝั่งมหาลัยกับฝั่ง demand ที่นำไปสู่การเพิ่มมูลค่าซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็คิดว่ามันก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะขยายผลในการที่จะร่วมมือลักษณะแบบนี้กับกับเอกชนรายอื่นนะครับแล้วก็ผลงานวิจัยด้านอื่นด้วยเพราะว่ามหาลัยสงขลานครินทร์ไม่ได้มีแค่เพียง ความเชี่ยวชาญด้านสุขภาพและการแพทย์อย่างเดียวนะเรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องอาหารมีความเชี่ยวชาญเรื่องยางพารามีความเชี่ยวชาญในอีกหลายมิติอุตสาหกรรมฮาลาลก็จะมีส่วนที่เราเราเรามองเป็นเป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่ก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะผลักดัน ในโมเดลความร่วมแบบนี้ให้เกิดการขยายผลต่อไปในมิติต่างๆได้อนาคตครับ
สำหรับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ แล้วก็อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะครับ เรามีบทบาทที่สำคัญคือเรื่องของความรู้ทางวิชาการที่เราจะคอยด้วยช่วยผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยนวัตกรรมนะครับ เพราะจริงๆหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าสุขภาพณปัจจุบันของเรามีความสำคัญมากๆ สุขภาพของมนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเราก้าวเข้าสู่ในยุคของ Aging Society อายุสังคมสูงวัย แต่เราต้องสุขภาพดีขึ้น นั่นคือเป็นองค์ความรู้ของด้านการแพทย์ของเราที่เราต้องช่วยนะครับ และแน่นอนครับทางด้าน อินโนบิก เอเชีย เนี่ยจะมีองค์ความรู้ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาต่อยอดไปเชิงธุรกิจได้ดี อันนี้ผมถือว่าเป็นการจับมือร่วมกันที่เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะว่าเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านสุขภาพนั้น เราสามารถช่วยทางด้าน ภาคเอกชนที่จะไปช่วยนำพาเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้
ครับก็ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าปตท.เองวันนี้เราก็ขยายธุรกิจไปสู่ทางด้านทางด้านสุขภาพนะครับทางด้าน life science มากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามองว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศไทยมีนวัตกรรมดีๆเยอะนะครับการที่จะนำนวัตกรรมไปสู่ภาคเชิงพาณิชย์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญปตท.เองเนี่ยเราใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าเป็นการสร้างพันธมิตรและก็เป็นแพลตฟอร์มในการที่จะยกระดับงานวิจัยไปสู่ภาคเชิงพาณิชย์นะครับฉะนั้นมอเองก็เป็นเป็นมหาวิทยาลัยที่มีองค์ความรู้ที่สำคัญโดยเฉพาะองค์ความรู้ทางด้านสุขภาพและการแพทย์นะครับขณะเดียวกันพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่ามีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองฉะนั้นการถ้าเราทำงานวิจัยในพื้นที่ภาคใต้แล้วสามารถยกระดับสู่เชิงพาณิชย์ได้เนี่ยมันหมายถึงว่าการที่ขยายตลาดนี้ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับแต่ไปสู่ในภูมิภาคอาเซียนนะครับหรือไปสู่อินเดียทางด้านเอเชียใต้แล้วก็ไปสู่ทางแอฟริกาเพราะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับฉะนั้นคือเราใช้องค์ความรู้ทางด้านวิชาการจาก มอนะครับแล้วก็ใช้ความรู้ในการบริหารจัดการเชิงธุรกิจจากทางฝั่งปตท.โดยเฉพาะ อินโนบิก เอเชีย เนี่ยมาผนึกพลังร่วมกันที่จะทำยกระดับงานวิจัยของไทยเนี่ยให้เป็นในลักษณะที่เอาไปสู่เชิงพาณิชย์ได้ในลักษณะที่เรียกว่ามี speed ที่เร็วขึ้นนะครับเพราะงานวิจัยที่สำคัญคือบางทีงานวิจัยเนี่ยมันต้องแข่งกับเวลานะครับแล้วต้องบริหารโครงการบริหารทุนและที่สำคัญก็คือการที่ งานวิจัยเนี่ยมันไม่ได้ทำวิจัยแล้วจบมันหมายถึงว่าการวิจัยแล้วเรามีการวิจัยต่อเนื่องหรือการที่เราเจอบางอย่างซึ่งนอกเหนือจากงานวิจัยแต่ว่าเป็นประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ในเชิงธุรกิจได้อันนี้ก็จะเป็นอีกทางทางหนึ่งที่จะทำให้การสร้างระบบนิเวศวิทยาในเรื่องของนวัตกรรมในพื้นที่ภาคใต้เกิดขึ้นได้จริงและเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นครับ
เอาละครับสำหรับ Happy Friday ก็ยินดีนะครับ Happy Friday เก้าสิบสาม News ยินดีกับในส่วนของการที่จะส่งเสริมครูเพชรในตมรวมถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับเป็นนวัตกรรมนะครับของคนไทยนะครับได้จากงานวิจัยของคนไทยแล้วก็จะได้ก้าวไปสู่ภูมิภาคก้าวไปสู่โลกต่อไปนะครับก็ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีเนี่ยครับเป็นพลังสำคัญทางด้านเศรษฐกิจนะครับเรียกได้ว่าสถาบันการศึกษาก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกันเลยทีเดียวนะครับ